สวัสดีครับชาว Rev Rider วันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับหนึ่งในรถ EV ระดับพรีเมียมที่กำลังมาแรงสุดในปี 2026 กับ Lexus RZ Premium รถ SUV ไฟฟ้าจากค่ายหรูอย่าง Lexus ที่มาเขย่าตลาด EV อย่างจริงจังโดย Lexus RZ ไม่ใช่แค่รถไฟฟ้าธรรมดาแต่เป็นการนิยามใหม่ของความสะดวกสบาย ความพรีเมียมและเทคโนโลยีล้ำสมัยในหนึ่งเดียว เริ่มจากคำว่า RZ ซึ่ง Lexus ตั้งใจให้เป็นยานยนต์ไฟฟ้าที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางใกล้อย่างลงตัว Lexus แบรนด์นี้มีต้นกำเนิดจากประเทศ ญี่ปุ่นซึ่งขึ้นชื่อเรื่องคุณภาพความพิถีพิถันและความน่าเชื่อถือ RZ ถูกพัฒนาบนแพลตฟอร์ม e-TNGA และประกอบที่โรงงานในประเทศญี่ปุ่นทำให้ได้มาตรฐานการผลิตระดับโลก พร้อมส่งออกไปขายหลายประเทศทั่วโลก ซึ่งตลาดใหญ่ที่นิยมและมียอดขายดีอย่างต่อเนื่องก็มีทั้งในสหรัฐอเมริกา ยุโรป และเอเชีย โดยเฉพาะในไทยก็ได้การตอบรับจากลูกค้ากลุ่มที่มองหารถ EV พรีเมียมอย่างชัดเจน สำหรับ Lexus RZ Premium รุ่นปี 2026 นี้มาในแนวทางรถ SUV ไฟฟ้า 5 ที่นั่งที่ไม่ได้ดูใหญ่เทอะทะแต่ดูหรูหราทันสมัยและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวทั้งภายนอกที่เน้นเส้นสายลู่ลม และภายในที่เน้นความสบายความเงียบและวัสดุพรีเมียมที่สัมผัสได้ตั้งแต่เปิดประตู ซึ่ง Lexus เลือกให้ความสำคัญกับรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนเป็นเจ้าของรถหรูระดับสูง ตั้งแต่ที่นั่งเย็บอย่างประณีต ไปจนถึงระบบเสียงคุณภาพสูงและหน้าจอแสดงผลที่ใช้งานง่าย ในด้านสมรรถนะและประสิทธิภาพ Lexus RZ Premium ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้พลังแรงและตอบสนองทันใจ พร้อมแบตเตอรี่ความจุสูงที่ช่วยให้ขับได้ระยะทางไกลต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง โดยในรุ่นย่อยหลายแบบนั้นมีทั้งรุ่นขับเคลื่อนล้อหน้า รุ่น AWD และรุ่นสมรรถนะสูงซึ่งให้กำลังสูงสุดตั้งแต่ประมาณ 224 แรงม้าจนถึงมากกว่า 400 แรงม้าในบางรุ่นพร้อมตัวเลขการเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ที่ทำได้อย่างลื่นไหลและมั่นใจ สิ่งที่หลายคนสงสัยคือเรื่องความประหยัดพลังงานและนี่คือจุดเด่นของ EV อย่างแท้จริงเพราะ Lexus RZ มีระยะทางขับขี่ที่ดีขึ้นเมื่อเทียบกับรถไฟฟ้ารุ่นก่อนหน้า โดยในบางรุ่นสามารถวิ่งได้เกือบ 480 กิโลเมตร หรือมากกว่าต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ซึ่งแน่นอนว่าการชาร์จจาก 10%ถึง 80%ด้วยจุดชาร์จเร็ว DC สามารถทำได้ภายในเวลาที่ไม่มากเกินไป และยังรองรับมาตรฐานการชาร์จที่ทันสมัยทำให้ชีวิตการเดินทางยาวไกลของคุณสะดวกขึ้น Lexus RZ Premium ไม่ได้มีดีแค่เรื่องวิ่งไกลและเงียบเท่านั้น แต่ยังมีความสามารถและเทคโนโลยีขั้นสูง อย่างระบบขับเคลื่อน DIRECT 4 ที่ช่วยกระจายแรงบิดไปยังล้อแต่ละข้างอย่างชาญฉลาด ทำให้การเข้าโค้งการเร่งออกตัวหรือการขับบนถนนลื่นเป็นไปอย่างปลอดภัยและมั่นใจ ระบบพวงมาลัยแบบ Steer by Wire ก็ช่วยให้การบังคับรถตอบสนองเป็นธรรมชาติและแม่นยำมากยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่หลายคนพูดถึงกันอย่างมากในงานแสดงรถยนต์ มาพูดถึงเรื่องราคาและจุดขายสำคัญในตลาดประเทศไทยรุ่น Lexus RZ 450e Premium มีราคาจำหน่ายอยู่ประมาณ 3.8 ถึง 4.2 ล้านบาท ซึ่งถือเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับรถ EV ระดับพรีเมียมที่มาพร้อมเทคโนโลยีครบครัน ความเงียบขณะขับขี่พละกำลังที่ตอบสนองดีและการรับประกันแบตเตอรี่ที่ยาวนาน ซึ่งถือเป็นหนึ่งในจุดขายที่ทำให้หลายคนที่มองรถไฟฟ้าเลือก RZ มากกว่าใครๆ ด้วยคุณสมบัติทั้งหมดนี้ Lexus RZ Premium จึงไม่ใช่แค่รถไฟฟ้าอีกคันหนึ่ง แต่มันคือรถพรีเมียมที่สะท้อนตัวตนของคนที่รักทั้งความหรู ความทันสมัยและความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม พร้อมทั้งตอบโจทย์การใช้งานทั้งในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกลอย่างแท้จริง ถ้าคุณกำลังมองหา EV ที่มีความพรีเมียมความสามารถไม่ธรรมดา และยังให้ความรู้สึกในการขับขี่ที่นุ่มนวล Lexus RZ Premium ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจและควรค่าแก่การลองสัมผัสจริงครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆของคุณแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปของ Rev Rider ครับ